สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายต้อยจะพามาทอดปลาทูหอมอีกนะคะ นี่ มีปลาทูหอมมาสองตัวจ้า มาทอดกันนะจ๊ะ ทอดแบบไหนให้อร่อยนะคะ ปลาทูมันปลาทูหอมนี่คือมันไม่เค็มนะคะ ไม่ใช่ปลาทูเค็มนะคะ ไม่เค็ม ออกมันๆ อร่อยแบบมันๆ นะคะ ทอดไฟกลางค่ะ ทอดไฟกลาง ทอดไฟแรงก็ไม่อร่อยนะคะ ทอดไฟกลางๆ ไฟเบาก็ไม่ดี เพราะเดี๋ยวมันติดกระทะ เดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะคะ ด้านแล้ว ด้านแล้ว เดี๋ยวรอสักพักนึงก็จะสุกค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ ปลาทูหอมของเรา ปลาทูมันของเรา ปิดไฟ แล้วเราก็เขี่ยไปข้างๆ ให้น้ำมันเขาหยดออกมานะคะ น้ำมันหยดออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวก็ตักใส่จาน นี่ ตักใส่จาน นี่ จานรออยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ สุกแล้ว แสดงว่าเสร็จนะคะ ปลาทูมัน ปลาทูหอมจ้า เหลืองน่ากินไหมคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปกินกับข้าวกัน กินกับข้าวเจ้านะคะ วันนี้กินข้าวเจ้านะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ อร่อยๆ ด้วยกันนะคะ